สวัสดีครับ PUMPKIN ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างครับผมวันนี้ครับเรามา unbox กันอีกแล้วนะครับผมกับตัวนี้ครับนี่โอ้โหปั๊มลมแน่นอนนะครับผมเห็นตัวขนาดนี้คงไม่น่าเป็นปั๊มน้ำ <laughs> นะครับผมตัวนี้ครับผมกับปั๊มลมซีรีส์ใหม่ของทาง PUMPKIN ของเรานั่นเองนะครับผมกับปั๊มลมรุ่น Jordan 2 นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Jordan 2 รุ่นที่ใช้น้ำมันนั่นเองนะครับปั๊มลมได้เร็วนะครับผมภายในกล่องครับก็จะมีนี่ครับผมจะเป็นใบรับประกันนั่นเองนะครับผมเป็นใบรับประกันการใช้งานของตัวรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องมีให้ข้างในแน่นอนนะครับก็คือตัวคู่มือการใช้งานนั่นเองนะครับผมก็จะบอกอยู่เนาะว่าใช้ยังไงซ่อมยังไงสเปคเป็นแบบไหนนะครับผมอยู่ข้างในแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับผมจะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะก็คือจะมีตัว 25 ลิตร กับตัว 50 ลิตรนะครับผมตัวที่อยู่ข้างๆผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น 50 ลิตรนะครับผมทั้ง 2 ตัวเนี่ยมีสเปคเนี่ยเหมือนกันเลยจะมีข้อแตกต่างอยู่นิดหน่อยฉะนั้นเดี๋ยวเรามาไล่สเปคที่เหมือนกันก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับผม Jordan 2 นะครับที่ใช้น้ำมันนะครับผมตัว 25 ลิตร จะเป็นรหัสสินค้า 31545 นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นตัว 50 ลิตร ตัวที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยจะเป็นรหัสสินค้า 31546 นะครับผมทั้ง 2 รุ่นเลยนะทั้ง 2 รุ่นจะมีกำลังไฟอยู่ที่ 220 วัตต์นะครับผม 2,860 RPM มีความเร็วในการปั๊มลมอยู่ที่ 200 ลิตรต่อนาทีนะครับผมแรงดันลมอยู่ที่ 8 บาร์นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าแรงมากๆนะครับผมแล้วก็ทั้ง 2 ตัวนี้ก็จะแตกต่างกันอีกนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเป็นตัว 25 ลิตรนะครับผมตัวแรงม้าจะอยู่ที่ 3 แรงม้านั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว 50 ลิตร ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแรงม้าอยู่ที่ 3.5 แรงม้านั่นเองครับผมมีแตกต่างกันแค่ตรงนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวจำนวนลิตรนะครับผมต่อมาเรามาดูรายละเอียดต่างๆของตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมดูด้านล่างก่อนก็จะมีตัวล้อนะครับผมแถมไปให้เป็นตัวล้อขนาด 6 นิ้วนะครับมีตัวล้อแถมไปให้มีลูกยางที่เป็นตัวยางรองนะครับผมตรงนี้แถมให้เรียบร้อยนะครับผมด้านล่างของตัวถังก็จะมีตัวที่เป็นตัวระบายน้ำด้านล่างนะครับผมตัวนี้เนี่ยแนะนำว่าหลังจากที่เราใช้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมปล่อยลมออกให้หมดแล้วก็เปิดระบายน้ำด้วยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวข้างในตรงนี้เนี่ยเขาจะมีถ้ามันเป็นน้ำขังอยู่ข้างในเดี๋ยวมันจะเป็นสนิมนะครับผมตัวถังจะหนา 2 มิลลิเมตรนะครับผมเรียกได้ว่าหนานะครับผมที่สำหรับเหมาะสำหรับในการใช้งานนั่นเองต่อมาครับเรามาดูในส่วนของตัว body ตัว body เขาก็จะมีตัว hood แบบนี้นะครับผมคลุมมาให้นะครับด้านบนตัวนี้คือตัวกรองอากาศที่ใช้สำหรับเวลาที่จะให้อากาศเข้านั่นเองนะครับผมเหมาะเวลาที่เอาไปใช้เนี่ยจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงว่าฝุ่นเฟินอะไรพวกนี้จะเข้าเพราะส่วนใหญ่เวลาเราใช้ลมเนาะมันก็ย่อมทำให้ฝุ่นเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ก็ช่วยกรองอากาศสมควรที่จะแกะออกมาทำความสะอาดอย่างน้อยสักครึ่งปีสักหนหนึ่งก็ได้นะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตันนะครับผมต่อมาครับในส่วนต่างๆของตัวเครื่องบ้างมาตรงไล่จากบนลงล่างเนาะตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับผมเราดึงขึ้นเพื่อเปิดกดลงไป เพื่อปิดนะครับผมตัวสีส้มๆตัวนี้เป็นช่องสำหรับที่เราจะใส่น้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับผมก็จะมีตาแมวนะครับผมสำหรับเช็คน้ำมันอยู่บริเวณนี้นะครับผมอยู่ตรงนี้เนาะนะครับต่อมาครับผมในส่วนของตัวระบายลมต่างๆนะครับผมก็คือลมเข้าทางนี้ออกจะอยู่บริเวณนี้ ตัวระบายลมออกนะครับผมก็จะมีเกจนะครับผมที่เป็นตัววัดแรงลมอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ช่องลมออกนะครับผมจะมี 2 รูปแบบเลยนะครับผมมีสีแดงอยู่ตรงกลางอันนี้สำหรับปรับแรงดันลมที่สำหรับตอนออกนะครับผมที่ 2 รูปแบบที่ว่าก็คือ 1 จะมีในส่วนของตัว copper หรือตัว Quick Release ที่ใช้ในการปรับแรงลมให้ระบายออก สามารถเสียบเข้าได้ง่ายนะครับผมหรือถ้าใครยังใช้เป็นรูปแบบเก่าอยู่ก็จะมีเป็นหัวเกลียวแบบนี้นะครับผมที่ใช้สำหรับใส่แล้วขันเกลียวเข้าไปเปิดสวิตช์เปิดช่องฟึบลมจะได้ออกบริเวณนี้นะครับผมนี่มีลมออกให้ดูด้วยนะครับผมในอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับผมก็จะเป็นข้อต่อพวกนี้ครับก็จะทำมาจากทองเหลือง ซึ่งทองเหลืองเนี่ยก็จะมีความสามารถในการทนแรงดันลมนะครับผมมีความแข็งแรงมากกว่าปกติ แล้วก็ข้างในมอเตอร์นะครับผมก็จะเป็นมอเตอร์ทองแดงแท้ 100% อีกด้วยนะครับผมนี่แหละครับผมกับตัวปั๊มลมนะครับผมของทาง Pumpkin ของเรา ซึ่งเป็นซีรีส์ใหม่ย้ำอีกทีนะครับผมกับ Jordan 2 นะครับผมขนาด 25 ลิตรนะครับผมรหัสสินค้า 31545 แล้วก็ขนาด 50 ลิตรนะครับผมรหัสสินค้า 31546 นั่นเองนะครับผมโอเค เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูกันอีกดีกว่าว่าจะมีสินค้าตัวไหนนะครับผมมา unbox ให้ดูอีก แต่ถ้าเกิดใครเห็นปุ๊บเอ๊ะอยากได้ไปใช้บ้างจังเลยว่าจะหาซื้อที่ไหนได้ไง ลองไปหาดูนะครับผมข้อมูลหรือจะหาซื้อสินค้านะครับได้ที่ร้านค้าหรือร้านขายอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างนะครับผมห้างสรรพสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างใกล้บ้านท่านนะครับผมหรือจะเป็นทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook หรือว่าทางเว็บไซต์ของทาง Pumpkin เราก็ได้นะครับผมหรือให้ง่ายที่สุดนะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเจ้าหน้าที่แอดมินของเราเห็นก็จะได้ตอบคำถามต่างๆ ให้กับคุณลูกค้าได้นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคราวหน้ามาดูกันว่าจะมีสินค้าอะไรมา unbox ให้ดูนะครับผม Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร PUMPKIN ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง